โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
การทางพิเศษแห่งประเทศไทย
เราเดินทางมาถึงอีกจุดหนึ่งนะคะท่านรองผู้ว่าค่ะมาถึงเรียกว่าเป็นพระวิหาร
ครับ เป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับเป็นถือว่าเป็นยุคใหม่
ค่ะ
หลังจากที่พระอาจารย์พรชัยเจ้าอาวาสท่านปัจจุบันท่านมาบุกเบิกพัฒนาวัดใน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 ยุคล่าสุดคือปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ค่ะ แต่นี่เป็นพระวิหาร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเดินออกจากพระวิหาร ซึ่งจริงพระวิหารตรงนี้ก็มองเห็นวิว
ใช่ครับเป็นเป็นจุดที่เหมาะสมมากเลยเพราะว่าจากตรงนี้เราสามารถมองเห็นวิวของอำเภอแม่ทะได้ทั้งอำเภอเลยเห็นแม่น้ำจางไหลผ่านแม่น้ำจางนี่เป็นเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำวังแม่น้ำวังที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ อ๋อ แม่น้ำเจ้าพระยาปิงวังยมน่านเนี่ยนะคะอ๋อค่ะ
ครับปิงวังจำนาจเนี่ยครับครับ
มันก็จะเห็นวิวของแม่ทะได้หมดเลย
วิวก็จะสวยมาก
และที่สำคัญก็คือด้านหลังที่จริงๆเราเดินผ่านมาจริงๆต้องถือว่าเป็นด้านหน้า
เราเดินผ่านมาแล้วครับ
แต่ว่าคือเนื่องจากว่าพระวิหารนี่อยู่ด้านหลังของพระเจดีย์ พระเจดีย์องค์นั้นเนี่ยมีความสำคัญต่อวัดพระธาตุนี้มากๆเลยท่านรองผู้ว่าเล่าให้เราฟัง
จริงครับ จริงๆแล้วอย่างที่เล่าให้ฟังเป็นเป็นจุดกำเนิดของวัดแห่งนี้เลยเดิมทีวัดแห่งนี้ก็ไม่มีอะไรอย่างที่บอกว่าเป็น
อ๋อ ค่ะ
เศษซากอิฐปรักหักพังนะครับแล้วต่อมาเมื่อปี
ค่ะค่ะ
สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า
ค่ะ
ก็ได้เริ่มมีการสร้างพระธาตุครอบสิ่งก่อสร้างเก่า
อื มค่ะ
นะครับ แล้วต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกนะครับ
ค่ะ
หลวงพ่อปัญญาซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสของวัดนาคตหลวงเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆใกล้เคียงอยู่ในอำเภอแม่ทะเนี่ยท่านก็ขึ้นมาแล้วก็ปฏิสังขรณ์สร้างพระเจดีย์ให้ให้ให้เป็นเป็นปัจจุบันจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ซึ่งก็เรียกว่าชาวบ้าน
จากอะไรครับแต่ว่ามีมีเรื่องเรื่องลี้ลับเรื่องความศรัทธาเรื่องความเชื่อของของชาวบ้านใน
นับถือมาก อืม ค่ะ
ในอำเภอแม่ทะแห่งนี้ครับ
ค่ะจึงมีการสร้างองค์เจดีย์ครอบไว้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ที่เรียกว่าชาวบ้านหรือว่าคนพื้นถิ่นเนี่ยให้ความเคารพศรัทธานับถือบูชากราบไหว้มายาวนานนับร้อยร้อยปีแล้วนะคะ
ครับ ครับ ยาวนานมาก ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ก่อสร้างใหม่เนี่ยสวยงามมาก แม้ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างใหม่แต่ก็อยู่บนพื้นฐานของการ สร้างตามรอย
คือก็พยายามผสมผสานกลมกลืนวัฒนธรรมของที่เรียกว่าล้านนานะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดั้งเดิมผสมผสาน ล้านนาล้านนาบวกญี่ปุ่น
ครับ ญี่ปุ่นด้วยฝั่งหนึ่งก็เป็นญี่ปุ่น
ผสมไปใครอยากดูคือถ้าภาษาวัยสมัยนี้เขาเรียกว่าเป็นฟิวชั่น
อ่าครับจะ
<laughs> ระหว่างล้านนา นะวัฒนธรรมความเชื่อแบบล้านนากับแบบญี่ปุ่นนะคะต้องมาชมให้ได้นะสำหรับวัดพระธาตุ
ดอยพระชานครับ
ดอยพระชานนะคะอยู่ที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนั่นเองเดี๋ยววันนี้ยังไม่จบแค่นี้นะคะท่านรองผู้ว่าจะพาเดินตามรอยเที่ยวดีมีดาวของเส้นทางททท.กันต่อเดี๋ยวจุดไหน จะเป็นที่ไหนต่อไปติดตามกันค่ะ
ห้องนี้จะเป็นห้องรับรองครับ ตอนแรกเป็นบาร์ครับ แล้วเราย้ายบาร์ไปไปฝั่ง พอมาเป็นร้านอาหารปั๊บเราทำเป็นบาร์ แล้วพอตอนหลังเราก็เป็นเหมือนว่าเป็นห้องจัดเลี้ยงอะครับ อันนี้เป็นซ้ายมือนี่จะเห็นบ้านบ้านสมัยก่อนเลยครับเนี่ยครับผมต้องถ่ายรูปเอาไว้ อันนี้ก็จะเป็นห้องใช่ครับ เป็นห้อง main ห้องนอน main หลัก โครงสร้างของบ้านเนี่ยจะเป็นสมัยพญาสุเรนครับ แต่เฟอร์นิเจอร์จะเป็นสมัยแม่เลี้ยงกิมเหนยดวงรัตน์ อันนั้นจะเป็นรูปเจ้าบุญวาทจะเป็นเจ้าพระองค์สุดท้ายครับ ที่ปกครองลำปางจากฝ่ายเหนือครับ พอเปลี่ยนแปลงการปกครองของรัชกาลที่ห้าก็จะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด พื้นก็จะเป็นพื้นเก่าครับร้อยกว่าปีแล้วครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นสมัยพญาสุเรนก็จะให้เป็นเรือนหอของลูกสาวครับนะครับก็เป็นจะเป็นอีกเรือนเชื่อมกัน ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นบ่อน้ำบาดาลสมัยรห้านะครับเราทุกวันนี้เรายังใช้รดน้ำต้นไม้อยู่
และนี่คือบรรยากาศบางส่วนนะคะของทริปสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด เชียงใหม่ ลำพูน ลำปางนะคะ แล้วต้องขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับไกด์กิตติมศักดิ์ผู้พาเที่ยวของเราในวันนี้นะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางคุณพัชรศรีมาเสถียรขอบพระคุณท่านผู้ท่านรองผู้ว่ามากๆนะคะ และขอบพระคุณนะคะ เจ้าภาพอีกท่านหนึ่งที่พามาทานอาหารอร่อยๆด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับท่านประธานหอการค้าภาคเหนือบนหนึ่งนั่นเองคุณสกลสุพรรณบรรจงขอบคุณมากค่ะ คุณกลางของเรานั่นเองค่ะ และแฟนๆรายการชีวิตชีวาของเราก็จะอำลาท่านผู้ชมกันไปก่อนเดี๋ยววันอาทิตย์หน้าเรากลับมาติดตามบรรยากาศกันต่อวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ทางด่วนเพื่ออนาคต Better Life Better Way ในยุคที่ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำ จากภาวะโลกร้อนที่เกิดจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดก๊าซเรือนกระจก ทำให้หลายประเทศประกาศเป้าหมายชัดเจนว่าจะร่วมกันลดการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ และงดการใช้รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาป เพื่อสอดคล้องกับกระแสของโลก การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ผลักดันส่งเสริมการใช้งานรถยนต์อัตโนมัติอย่างยั่งยืน โดยเน้นสร้างทางพิเศษอัจฉริยะ ที่ใช้เทคโนโลยีเช่น ระบบ Easy Pass และระบบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อลดการใช้พลังงาน เพิ่มประสิทธิภาพการเดินทาง และสร้างความสะดวกสบายแก่ผู้ใช้ทาง โดยมีแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และเทคโนโลยีที่รองรับรถยนต์สมัยใหม่ หรือรถยนต์ไร้คนขับบนทางพิเศษในอนาคต รถยนต์ไร้คนขับ ถือเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีอัจฉริยะขั้นสูง ที่มาช่วยเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนน ช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากคนขับ เช่น การหลับใน หรือการใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ เป็นต้น ที่สำคัญลดการใช้พลังงานอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
การทำรถยนต์ไร้คนขับเป็นเรื่องที่ท้าทายเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ซื้อมาแล้วติดตั้งนะครับมันเป็นการที่จะต้องมีการบูรณาการจากหลายหน่วยงาน การทางพิเศษเป็นหน่วยงานแรกนะครับที่มีการทดสอบรถยนต์อัตโนมัติไร้คนขับ ปัจจุบันครับเราได้มีการทดสอบไปแล้วนะครับที่วังจันทร์วาเล่แล้วใน step ต่อไปก็คือต้องมีการทดสอบบนทางด่วน ยืนยันครับว่าในอนาคตรถยนต์ที่เป็น autonomous vehicle หรือรถยนต์ไร้คนขับเนี่ยมีการใช้ทั่วโลกแน่นอน
ทางด่วนเพื่ออนาคต Better Life Better Way โดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย องค์กรนวัตกรรมเพื่อการเดินทางและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สัปดาห์หน้า โรคติดเชื้อ อาร์ เอส วี ในผู้สูงวัย ห้ามพลาดนะคะ